ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็จูงมือกัน
ขวาก็จุงมือกัน
โอเค
วีคแรกก็ได้เพลงของพี่ไอซ์ศรัณยูค่ะ อยากโดนเป็นเจ้าของค่ะ
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่ รักกันที่คนโสดที่ใจดี
คือต้องเต้นไปด้วย ต้องปลุกอารมณ์ตัวเองแล้วปลุกเร้าเหรอ ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาให้สนุกสนานได้มากเท่าพี่ไอซ์อะไรเงี้ย
ที่เราจะใช้กันสองคน
อืมสูงมากเลยอะ
คือทั้งเสียงทั้งท่าทางแบบครบเลยอะค่ะ
ขอแค่คนดีๆแค่สักคนบนถนนที่ความเหงา
พี่ไอซ์ใน เอ็ม วี จะบอกว่า คุณคนก็คงรู้ว่าก็คือสดใสมากอะจริงๆอะยากอะยาก
ใช้กันสองคน
อ่าไม่ต้อง